ในที่สุดก็คิดได้สักที โอ้เล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ นี่ ทำไมชักช้าแบบนี้แม่นายกินแก้วมังกรจนท้องเสียแล้วนะทำไมยังไม่ถึงอีก
ใครบอกว่าฉันจะไปหาแม่
จะทำแบบนี้จริงเหรอ
ครับ เกิดเป็นลูกผู้ชาย หัวขาดก็ช่างเลือดไหลก็ยอม ตัดสินใจแล้วก็จะไม่กลับคำเด็ดขาด
ได้ จิตใจแน่วแน่ขนาดนี้งั้นผมจะทำให้
อย่านะ เฮ้ยนี่ จะบ้าแล้วเหรอสักรูปแก้วมังกรที่หน้าอกเหรอ
แก้วมังกรเป็นสิ่งที่อัปยศที่สุดในชีวิตฉันฉันจะสักรูปมันไว้จะได้เตือนใจว่ามันเป็นสิ่งที่อัปยศ
นี่ฉันเรียกนายว่าไอ้บ้าแต่ไม่ต้องบ้าจริงก็ได้
อะไรเล่า
ถ้าพวกเขาเห็นว่านายสักก็จะรู้ว่านายแอบมาที่มิติที่หนึ่งนะ
นี่มันร่างกายฉันฉันจะทำอะไรก็ได้ถ้าโดนจับได้ฉันก็โดนคนเดียวเธอไม่เกี่ยว
ถ้าพวกเขาสืบต่อก็จะรู้ว่าฉันเป็นคนซื้อสร้อยมาให้
ฉันไม่สนฉันจะสักฉันจะสัก ฉันจะสัก
แม่ก็ไม่ยอมไปหากลับไปกับฉันเดี๋ยวนี้
ไอ้
来让你能一生不再躲，不知怎说起。